วันนี้โบกี้มาเล่นน้ำที่โรงแรม สี่สองสี่ นครสวรรค์ โบกี้เริ่มดำน้ำเป็นตีขาเป็นแล้วครับ เดี๋ยวโบกี้จะขว้างของไปนะครับ ขว้างไม้เซลฟี่แล้วโบกี้จะดำน้ำไปเก็บ อ้าว โชว์หน่อยครับ โอ้โห ดูนะครับ เขาทำได้แล้วครับ นี่เขาตีขาดำได้แล้ว เมื่อวานเขายังทำไม่ได้เลยครับ เมื่อวานเขาก็มั่วตีขาอยู่กับที่ อ่า โชว์อีกรอบนึงครับ ดูสิครับ อืม
เอาใหม่
มันใกล้ไปครับ เขาไม่พอใจ เขาจะต้องโยนให้มันใกล้ไปไหม เอาละครับ คราวนี้มันไกลพอใจละเขาดำมาละ ดึงดึงโอ้โห มุดน้ำมาครับ จะถึงแล้วครับ โอ้โห ถึงแล้วครับ
เย่ยกขึ้น ชูแม่
เย้ ฉันทำได้แล้ว
แต่มันหนาวอ่ะ
เออ มันหนาว
เอาไงอ่ะ ขึ้นมาหกห้าแล้ว
<laughs> มันหนาวจะขึ้นเลยวะ หรือจะเล่นต่อ
ทำไมไม่เห็นมีคนเลย
โอ้ยวันเนี้ยที่โรงแรมอ่ะไม่มีคนพักหรอก เพราะว่าพรุ่งนี้เขาทำงานกัน เขาเลยไม่มาพัก
ทำไมเห็นรถ
ก็อาจจะเป็นรถพนักงานหรือเป็นรถคนอื่นที่เขามาพักที่นี่ไง แต่เขาไม่พาลูกหลานมาด้วยหรอก
ทำไม
ส่วนใหญ่เขาก็คือเขามาทำงาน เขามาพักที่นี่คือเขาต้องทำงาน ถ้าเขามาพักเพื่อการท่องเที่ยวเขากลับบ้านไปหมดแล้วตอนนี้
มีแต่เราครับ
อืม เหมือแต่เราพรุ่งนี้เราก็กลับแล้ว อ่าโชว์อีกรอบหนึ่งครับ ดูสิครับว่าจะไกลแค่ไหน ดู ตลกครับ ใกล้เกินไปครับ เอ่อไม่พอใจ
ไม่พอใจหรอก
ไม่พอใจ อ๋อ คราวนี้ไกลพอสมควรครับ ไปแล้วครับ ดึงดึงดึง โอ้โห มุดน้ำไปแล้วครับ
เก่งเนาะ
เกือบจะถึงครับ โอ้ ต่ออีกรอบหนึ่งครับ ถึงแล้วครับ อ๋อ มีเพื่อนมาแล้วครับ อืม อืม <laughs> วาย
นะอย่าเพิ่ง น้องไอด้าโอเค เดี๋ยวไอด้าขึ้นมาลูก กระป๋อง อย่าเพิ่งไอด้าอย่าเพิ่ง
อืม
น้องไอด้า
<laughs>
อย่าเพิ่งค่ะอย่าเพิ่งค่ะอย่าเพิ่ง
อาโบกี้คราวนี้หนูโยนไม่ได้แล้วนะ เดี๋ยวจะโดนน้อง
น้องไอด้า
เอ่อ อ่ะเล่นตามธรรมดา
ไม่ได้เอาไอ้นั่นห่วงนะ ถึงนะ นั่นก่อนว่าลึกขนาดไหน
ดูน้องโบกี้ดูน้อง
เอาขอบมาหน่อย
อืม
ขอหน่อย
เออ
ขอหน่อย ขอหน่อยขอหน่อยหน่อยหน่อย
น้องเขามั่นใจนะ เอามันคุดมันขึ้นทะเล
อ่ะโบกี้เล่นต่อ
ต่อ
มุดไปแล้วครับ อ่า
อ่ะอามุดมา
บ๊ายบาย